สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันในรายการสุวรรณภูมิโฟกัส เมื่อหลายปีก่อนนะคะ พี่กิฟต์เคยพามาที่จังหวัดชัยนาทมาตามรอยวัดมหาธาตุแล้ว วันนี้พวกเรากลับมาที่จังหวัดชัยนาทอีกครั้งค่ะ มาตามรอยพระเกจิอาจารย์ชื่อดังถึง2รูป ที่เชื่อว่าหลายท่านน่าจะรู้จักดีนะคะ นั่นก็คือหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า และหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม เรื่องราวของวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาที่ชัยนาท
ก็ต้องมาไหว้หลวงปู่ศุขกับเสด็จในกรมครับ
ค่ะ
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้านหลังของผมนะครับ ก็จะมี เหมือนจะมีคลองแยกไปตรงนู้น คงจะเป็นที่มาของชื่อวัดปากคลองมะขามเฒ่าแห่งนี้
อือฮึ
นะครับ ที่มองไปข้างหน้าเนี่ยมองไปทางนี้เนี่ย เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ไหลไปเรื่อยๆเนี่ยด้านหน้าตรงนู้นเมื่อไปถึง วัดบรมธาตุก็จะมีแยกขวาซึ่งเป็นแม่น้ำน้อย
อืม
นะครับ แล้วก็หลังจากแม่น้ำน้อยเนี่ยล่องลงไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นวัดมหาธาตุซึ่งเป็นอีกชื่อหนึ่งคือวัดพระธาตุเหมือนกัน
อืม
วัดมหาธาตุนั้นเนี่ยเราเคยพาไป เมื่อสัก
ที่
3-4 ปีที่แล้วเนาะเป็นกิฟต์อัญชิสาเลี้ยวไพโรจน์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ ที่วัดมหาธาตุนั้นเนี่ยมีเขาเรียกว่าเจดีย์ ที่เป็นราชินีแห่งเจดีย์ซึ่งสวยมากนะครับ เป็นศิลปะร่วมระหว่าง สุโขทัยกับ ทางตอนใต้ทางตอนใต้นี่หมายถึง คือใต้สุโขทัยนะครับ ก็คืออยุธยา
ค่ะ
วันนี้เราก็เลยกะว่าจะพาคุณผู้ชมมา ที่จะ ไปเกี่ยวข้องกับวัดมหาธาตุอีกที่หนึ่งบังเอิญเราไปเจอเข้า มี คนไปที่นั่นเนี่ยไม่ได้มากเท่าไหร่ แต่ว่าสถานที่นั้นเนี่ยมีเกี่ยวข้องกับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าด้วย
อา
แล้วก็เกี่ยวข้องกับ หลวงพ่อกวย
ลง อาใช่
วัดโฆสิตารามด้วยนะครับ ซึ่ง อีกทางหนึ่งก็เกี่ยวข้องกับวัดมหาธาตุนู้นด้วยนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับวัดมหาธาตุนู้นเนี่ยน่าจะตั้งแต่ก่อนสถาปนากรุงศรีอยุธยาตอนต้นๆเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาต้องมาที่นี่ก่อนวัดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเสร็จแล้วเราไป วัดโฆสิตาราม
ถึงหลวงพ่อใช่หลวง
นะครับ โดยที่จะให้
สองสาว
วันนี้เป็นใครเอ่ย
วันนี้มีน้องดาวกับน้องฟ้านะคะมาสองคนนะคะ
ครับ
ก็คงจะได้ไป
ให้
มีรายละเอียดอะไรข้างในค่ะ
ใช่ให้เขาพาเข้าไปนะครับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าที่เกี่ยวข้องกับเสด็จในกรมกรมหลวงชุมพรซึ่งหลายๆคนคงรู้จักอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไปวัดโฆสิตารามหลวงพ่อกวย แล้วเราไปเจอกันที่
อืม
วัด
วัด
วิหารห้องเดียว
วิหอาใช่ค่ะ
นะครับ แล้วดูว่าที่นั่นมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับทั้ง3แห่งนี้ครับ
ค่ะเดี๋ยว ให้สองสาวพาไปเลยค่ะ
อย่างนี้ป่ะ
ไปเถอะตรงนี้ก็ได้
อย่างนี้
<chuckles>
<laughs> โอเคครับ
You will feel lucky that you were around, and the mixed architecture up ahead. It's been mixed throughout the time periods, from through the time of every region and every culture, and every myth that'll be told until the future. But the buildings still remain for us to see and know, from Telepathy to Cantali to Lavo, Lana to Sukhothai to Ayutthaya, Thonburi. Thousands of years through Thai history. Today it is called Rattanakosin. Boom! And this is the history of Suvarnabhumi. This is Suvarnabhumi. Great legend. It was a long time ago. Incredible.
และก็มาถึงที่วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ อันดับแรกก็พาคุณผู้ชมมาถวายการสักการะ พระรูปของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ซึ่งเป็นลูกศิษย์คนสำคัญของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ และที่วัดนี้นะคะ ยังมีภาพเขียนฝีพระหัตถ์ของพระองค์อีกด้วย จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ และที่ด้านข้างมณฑปหลวงปู่ศุขนี้นะคะ ก็คือพระอุโบสถของวัดปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งภาพเขียนฝีพระหัตถ์ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ก็อยู่ภายในนี้นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในกันค่ะ และเราก็ได้รับความกรุณาจากหลวงพี่ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า พาเดินชมภาพที่อยู่ภายในพระอุโบสถ และนี่ก็คือภาพเขียนฝีพระหัตถ์ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่พระองค์ได้มาประทับอยู่ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า แล้วก็เขียนภาพนี้ขึ้นค่ะ ซึ่งกรมหลวงชุมพรจะเขียนเฉพาะภาพที่อยู่ภายในผนังฝั่งประตูของพระอุโบสถนะคะ แต่ภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้ที่อยู่ภายในผนังฝั่งหน้าต่าง เป็นภาพที่เหล่าข้าราชบริพารที่ตามเสด็จเป็นผู้ที่ช่วยกันวาดขึ้นค่ะ เสร็จจากที่พระอุโบสถแล้วนะคะ หลวงพี่ก็พามาต่อที่ศาลาหลวงปู่ศุข ที่นี่มีของสำคัญที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ศุขเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังหลวงพี่ท่านเล่าให้ฟังกันค่ะ
เก็บรายละเอียดนะ
ค่ะ
อืม
นี่คือตำรับตำราที่หอ
อ๋อที่ว่า
นะ
อ๋อ
ท่านเก็บไว้ใช่ไหมคะ
ตำราหรือว่าไอ้ยาไอ้คาถาต่างๆของหลวงปู่นะ
ค่ะ แล้วอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นโอดบทอกโกดกดใส่อัฐิหลวงปู่แต่ไม่มีกระดูกแล้วนะหมายถึงที่ใช้รุ่นนั้นนะจ๊ะแล้วก็อันนี้ แต่อันนี้ไม้เท้า แต่ไม่ใช่ไม้เท้าที่หลวงปู่ใช้เป็นประจำเพราะอันเนี้ยที่ไม้เท้าที่หลวงปู่ใช้เป็นประจำคาดว่าไม่น่าจะอยู่แล้วน่าจะโดนเอาไปทำวัตถุมงคลไปหมดแล้วรุ่นนั้นแต่อันนี้คือไม้เท้าที่ทันหลวงปู่
อืม
แต่ท่านไม่ได้ใช้ประจำแต่ท่านเคยแตะเคย
ค่ะ
อ
สัมผัส
ื
นะ
ม
ก็ยัง อนุญาตให้ เอาออกมาใช้ได้เอาออกมาบูชาได้พิธีบูชาส่วนมากคนเขาก็จะใช้วิธี
เอ้ย
นะเวลาขอพรหรืออะไรครับผู้ชาย
หนูไม่กล้าจับ
ผู้หญิงก็จับได้ผู้หญิงก็จับได้แต่ว่าหมายถึงเวลาขอพรอะไรเขาก็ใช้ยกขึ้นไป
ก็
อันนี้คือแล้วเดี๋ยวโยมก็ใส่ตัวไว้เหมือนเดิมนะส่วน
ขอบพระคุณมากค่ะพระคุณ
คุณที่คุณ
นี่ค่ะพี่ฟ้า
อืม
เราโชคดีมากได้มากราบไม้เท้าหลวงปู่ศุขอันนี้ที่ หลวงพี่เนี่ยท่านบอกว่าทันหลวงปู่ศุขท่านได้จับได้ถือได้เสกไม้เท้านี้
อืม แต่ไม่ใช่อันที่ท่านใช้ประจำใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะอันที่ท่านจะประจำจะอยู่ในรูปนี่แต่ไม่ใช่อันนี้นะคะแต่นี้ก็ถือว่าท่านได้จับเหมือนกัน
อ่า ก็เป็นอันที่ท่านเคยใช้
ที่เขาบอกว่าผู้หญิงจับได้นะที่เขา
อ๋อจริงเหรอหรือว่าเราลองจับได้ไหมเพื่อเป็นสิริมงคล
ท่านบอกว่าท่านให้ผู้หญิงแตะได้นะคะไม่เป็นไรนะคะ
โอเค
เขาบอกว่าให้ อย่างเงี้ย แล้วก็อธิษฐานจิต
อืม
พี่ฟ้าลอง
พี่ต้องลองบ้าง
อธิษฐานไว้แล้ว ขอให้เกิดแต่ความเป็นมงคล
อ่ะ
ยังไม่หมดแค่นี้นะพี่ฟ้า
อ่ะไหนดาวพาไปอีกซิมีอะไร
มีอีก
จะโชว์อีก
จริงๆที่วันนี้มีเยอะมากแต่ด้วยเวลาจำกัดก็เอาแบบสำคัญสำคัญแล้วกันก็คือ
อ่ะ
รูปหล่อหลวงปู่ศุขที่เก่าแก่ที่สุดของที่วัดนี้แล้วก็ทันตอนที่หลวงปู่ศุขยังมีชีวิตอยู่ด้วยค่ะ
อืม โอ้โหนั่นกี่ปีแล้วอะน้องดาว
อย่าถามนานมากเพราะหลวงปู่ศุขนี่มรณภาพช่วงปีพ.ศ.
<chuckles>
2400 ไปปลายได้ค่ะนานมาก
อืม
ต้องกราบเพื่อความเป็นมงคลนะคะ
อ๋อ องค์นี้ใช่ไหมน้องดาว
ใช่องค์นี้เลย สักการะหลวงปู่ศุขที่วัดปากคลองมะขามเฒ่าแล้วก็พาคุณผู้ชมมาต่อที่วัดโฆสิตารามมาสักการะหลวงพ่อกวยกันค่ะ ที่วัดนี้เดี๋ยวจะมีเรื่องราวจากคนที่ใกล้ชิดกับหลวงพ่อกวยตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่มาเล่าให้ฟังด้วยจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ สักการะรูปหล่อหลวงพ่อกวยแล้วก็ต้องไปสักการะสรีระสังขารของหลวงพ่อกวยด้วยค่ะ หลวงพ่อกวยนะคะ เกิดเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2448 ที่หมู่บ้านบ้านแคแห่งนี้เนี่ยแหละค่ะ อุปสมบทเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2467 ค่ะ ณ วัดโบสถ์ที่จังหวัดชัยนาทค่ะ และต่อมานะคะ ก็ได้มาจำพรรษาที่วัดบ้านแค เป็นเจ้าอาวาสวัดที่มีศิษยานุศิษย์ศรัทธามากมายค่ะ หลวงพ่อกวยนะคะ มรณภาพเมื่อวันที่ 12 เมษายน 2522 สิริอายุ 74 ปี พรรษา 54 ค่ะ และก็มาตรงที่บ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของวัดโฆสิตารามที่ว่ากันว่าหลวงพ่อกวยได้ปลุกเสกพระเครื่องและเอาไว้ในบ่อน้ำมนต์นี้ทำให้กลายเป็นบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนมักจะมาตักน้ำจากบ่อนี้ไปรดไปอาบเพื่อรักษาโรคภัยไข้เจ็บค่ะ รวมถึงเพื่อไปรดเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ แวะให้อาหารปลากันสักนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวให้คุณลุงละออลูกศิษย์ใกล้ชิดกับหลวงพ่อกวยเล่าประวัติวัดให้ฟังค่ะ
วัดโฆสิตารามเนี่ยนะ เมื่อก่อนก็ เป็น ไม่ใช่ชื่อนี้นะ เก่าแก่ก็คือเขาเรียกวัดขวิด นะสันนิษฐานว่าที่เนี่ยมันเป็นที่ดอนและในวัดนี้มันจะมีต้นมะขวิดเขาเรียกวัดขวิด แต่คนก็ไม่นิยมเรียกชื่อวัดขวิด ก็จะเรียกตามชื่อหมู่บ้าน หมู่บ้านก็คือหมู่บ้านแคก็จะเรียกว่าวัดบ้านแค นะต่อมาก็เอาชื่อเป็นทางการก็คือ วัดโฆสิตาราม นะ แต่คนก็ ส่วนใหญ่ก็ไปเรียกวัดบ้านแคอีกมีเจ้าอาวาสมาเรื่อยๆนะจน หลวงพ่อกวยเราเนี่ยนะก็มาเป็นเจ้าอาวาสท่านก็เป็นพระสมถะนะหลวงพ่อท่านไม่ค่อย ไปรับกิจนิมนต์นะเพื่อจะทำวัตถุมงคลของท่าน
ลุงทันหลวงพ่อกวยไหมคะ
ทันครับทันลุงทันนะลุงมา อยู่ที่นี่ปี19ได้ขึ้นไปสนทนาธรรมกับท่านบ้าง หลวงพ่อโตเนี่ยนะหลวงพ่อโตเนี่ยเป็นพระพุทธรูป เก่าแก่นะ ก็ถูกค้นพบมาสมัยก่อนเลยนะพบเฉพาะเศียรไม่ใช่เต็มองค์อย่างที่เห็นนี่นะ ไม่ใช่ พบเฉพาะเศียรในสมัยนั้นเสร็จแล้วคนสมัยก่อนก็นำมาบูรณะปฏิสังขรณ์จนเป็นรูปเป็นองค์เต็มครบเลย แล้วก็จารึกเขียนไว้ที่ฐานของหลวงพ่อโตว่าบูรณะ เสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2473 ก็พอมาหลวงพ่อนี่ก็สร้างเป็นเสาไม้กลมๆอย่างเนี้ยนะ เป็นไม้เนื้อแข็งนะมีสังกะสีก็มีอยู่ครั้งหนึ่งหรือสมัยนั้นนะชาวบ้านแค มีเรื่องทุกข์ยากอะไรขึ้นมาก็อยากจะมาบนหลวงพ่อ หลวงพ่อกวยก็บอกมึงไปบน หลวงพ่อโตนั่น เพราะว่าท่านยังมีชีวิตอยู่ไปบนอะไรล่ะเนาะแล้วก็เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็พระพุทธรูปไปบนหลวงพ่อโต ก็บนก็สำเร็จ สำเร็จแล้วกับปัญหาอีก แล้วหลวงพ่อโตชอบอะไรก็มาถามหลวงพ่ออีกหลวงพ่อโตน่ะท่านสำเร็จแล้วจะแก้ด้วยอะไรดี หลวงพ่อท่านก็บอกว่าแก้ด้วยประทัด เพราะฉะนั้นอย่างวันนี้เมื่อสักพักใหญ่ๆนี้ก็ จุดเป็นแสนนัดนะก็มาบนกันฮะ วันนี้พอหลังจากที่ท่านเจ้าอาวาสพระครูโฆสิตพัฒนคุณรองเจ้าคณะอำเภอสรรบุรีเจ้าอาวาสปัจจุบันนี้ ก็มันเก่าแล้วนะก็ปฏิสังขรณ์ไหนๆจะทำ ก็จะทำให้มันดีขึ้นเลยแล้วก็ตอนปัจจุบันนี้ลูกศิษย์ลูกหาก็รู้กันหมดแล้วทั่วประเทศ นะว่าเราจะสร้างอะไรบ้างอะไรบ้าง อันดับแรกก็คือจะสร้าง มณฑป รูปเหมือนหรือรูปหล่อนะตอนนั้นมันเล็กนะน้อยนึงไม่ใหญ่เท่านี้หรอก นะส่วนรูปหล่อนั้นก็คือเป็นรูปหล่อที่ ขออนุญาตท่านสร้างตอนมีชีวิตอยู่นะ ท่านก็อนุญาตให้สร้าง แล้วก็ท่านก็มาเบิกเนตรอะไรเองด้วย
Incredible.
เมื่อได้ฟัง เรื่องราว
When I hear your legend,
อยากจะเจอเธอสักครั้ง
oh, I really want to see you.
อยากจะย้อนเวลา
นอกจากจะได้ฟังเรื่องราวจากคุณลุงละออแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวจากผู้ที่มีศรัทธาในหลวงพ่อกวยกันด้วยค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
ไหม
ค่ะ
แล้วหลังจากที่เราบูชาแล้วเรารู้สึกว่า มันมีปาฏิหาริย์มีสิ่งที่ มันบอกกล่าวไม่ได้อะมันพิสูจน์ไม่ได้ว่าจะจริงเท็จแค่ไหนแต่ว่าเรารู้สึกได้ว่าโอเค มันมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น ทำให้ชีวิตเราการงานของเราดีขึ้น
มีคนที่ทำงานกับผมอยู่ท่านหนึ่ง คุณพ่อเขาไม่สบายแล้วต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลช่วงนั้นนะเต็มหมดเลยเป็นโรงพยาบาลรัฐเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็โทรไป2ทีก็โรงพยาบาลเต็มอะครับเข้าไม่ได้พอดีก็บอกอ่ะลองไหว้หลวงพ่อซิใช่ไหมครับก็ภาพหลวงพ่อเนี่ย ไปวางไว้กลางแจ้งแล้วจุดธูปแจ้งนะครับทำตอนสัก บ่าย 2 โมงมั้ง
ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับทุ่มหนึ่งโรงพยาบาลก็โทรมาบอกว่า
อืม
เตียงว่างเลย
มีเตียงว่างเตียงเลย
โอ้โ
อืม
นะครับก็ได้ทุกคนก็เลยแบบโอ้หลวงพ่อเนาะ
ฮอันนี้ แล้วในฐานะที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อกวยค่ะจะต้องมีพระที่หลวงพ่อกวยเป็นท่านเป็นคนสร้างใช่ไหมคะ
ค่ะ อันนี้แน่นอนเลยจะต้องให้ได้เห็นเป็นบุญตาหน่อยนะคะ
<chuckles> วันนี้มีมาโชว์หน่อยไหมคะ
คุณหนึ่งเลยครับ
<chuckles>
คุณน่ะ signature คุณโชว์ก่อน
คุณเลยครับ
ไม่ต้องแย่งกันค่ะเดี๋ยวโชว์ทั้งสองคนเลยดีกว่า
นี่
มีค่ะ
ครับ
บอกสิรุ่นไหน
อุ๊ยสวยงามค่ะ
อันนี้เป็น พระรูปหล่อรุ่น2เนาะ
อืม
ออกปี 2522 เรียกวาระจิตสุดท้าย
ค่ะ อืม
นะครับปลุกเสกพร้อมกับองค์ที่เป็นอยู่ที่วิหารเลยมีอยู่500 องค์อันนี้
อืม อ๋อ
ต้องแบบ signature นี่ต้องแบบศรัทธา
อืม
สูงสุดนะเนี่ย
โชว์รุ่นแรกดีกว่า
โอ้มีรุ่นแรก
<chuckles> ได้ค่ะเดี๋ยวหนูช่วยถือให้ก่อนค่ะ
เดี๋ยวให้กล้องมาเก็บรายละเอียดอีกทีนึง
ครับนี่รุ่นสองนู่นรุ่นแรกอยู่นู่น อืม
ออกจากวัดประมาณเริ่มตั้งแต่ปี 2509 อันนี้เป็นรูปหล่อรุ่นแรกื
อ ม อันนี้สวยไม่แพ้กันเลยค่ะ
นะครับ ครับ
เหรียญหลังหนุมาน
อันนี้ก็เป็น ความใฝ่ฝันของทุกคนคนส่วนใหญ่อะครับก็เป็นเหรียญ 2521
อืม
ในงานผูกพัทธสีมาของที่วัดนะครับเป็นเหรียญหลังหนุมาน
อืม
นะครับ
อืม
คือจริงๆแล้วหนุมานเนี่ยคือเป็นลายสัก signature ของทางหลวงพ่อสมัยก่อนนี่คือ
ใช่หลวงพ่อท่านเก่งเรื่องด้านสักด้วยใช่ไหมคะ
จะใช่สักยันต์รูปหนุมานแล้วหลังๆนี่พอ พรรษาท่านเยอะขึ้นเนี่ยท่านก็เริ่มสักไม่ไหว
อืม
ก็เลยทำเป็น
เป็นที่มาของเหรียญหนุมานนี้
เหรียญหนุมาน
ขอบคุณมากๆเลยค่ะแต่ว่า
อ๋อ
ขอบคุณนะครับ
ยึดตัวไว้ก่อนนะเดี๋ยวให้กล้องเก็บรายละเอียดชัดๆก่อนที่อยู่ที่คอสองคน
ครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Please, I wanna go, I wanna see, I wanna hear your whole story, to experience with my own two feet. So it can sink into my heart, nothing can tear it apart. So I can see it, feel it, smell it, touch it, be there like it's real and living.
เมื่อได้ฟัง เรื่องราว
When I hear your legend,
อยากจะเจอเธอสักครั้ง
oh, I really wanna see you.
อยากจะย้อนเวลา
Go back in time long, long ago.
หลังจากที่เรามาถึงจังหวัดชัยนาทนะครับแล้วก็ไปสักการะหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ากับหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามมาแล้ว แล้วเราก็มาถึงที่นี่นะครับวัดวิหารห้องเดียว หรือว่าในอดีตเนี่ยเรียกว่าวัดจันทร์ นะครับที่นี่เนี่ยมีความเชื่อมโยงทั้งหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าแล้วก็ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามและที่สำคัญเชื่อมโยงกับอีกสถานที่หนึ่งที่เราเคยพาคุณผู้ชมไปมาเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วซึ่งตอนนั้นรู้สึกจะเป็นกิฟต์อัญชิสาเลือไพโรจน์นะครับพาคุณผู้ชมไปก็คือ วัดมหาธาตุเมืองแพรกศรีราชาหรือเมืองสรรบุรีนะครับ เชื่อมโยงยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมไปติดตามชมกันครับ
สุวรรณ
Tolopati, Cantali.
สุวรร
ที่นี่นะคะหรือหลายๆสถานที่ที่พาไปนะคะไม่ว่าจะเป็นวัดมหาธาตุนะคะหรือแม่น้ำน้อยนะคะดูซิว่าสองสาวจะไปสัมภาษณ์เจ้าอาวาสว่ามีเรื่องราวยังไงบ้างค่ะ
Golden land. Yeah, yeah, yeah. Go back in time, back together. It's a legend from a long, long time ago. Can't document it all, it's just that old. When you get to see it, you won't believe your eyes. It's unbelievable. When you hear it, don't deny. You have to come and see it for yourself. The golden farmlands are still alive and well. When the bright light sun rays shine out, you will feel lucky that you were around. And the mixed architecture up ahead. It's been mixed throughout the time
กราบนมัสการท่านเจ้าอาวาสนะคะ
period.
วันนี้มีโอกาสได้มาพบท่านก็เลยอยากให้ท่านนะคะ เล่าเรื่องหน่อยค่ะว่าทำไมจากชื่อวัดจันทร์คะถึงได้กลายมาเป็นชื่อวัดวิหารห้องเดียว มันมีที่มายังไงคะพระคุณเจ้า
ก็ ขอเจริญพรคุณโยม เดิมทีเลย ตามประวัติที่ได้ศึกษามา วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่ สร้างมาเมื่อ ปีพ.ศ. 1899 นะเรามาบวกลบคูณหารถึงปัจจุบันนี้ก็600กว่าปีมา แล้วก็ที่เป็นวัดรกร้างมานี่ก็ ด้วยเหตุอะไรก็ไม่ทราบ ที่มาแน่แท้แต่ที่รู้ๆก็จาก ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ที่มีอายุ100กว่าปีที่อาตมาได้ ไปสัมภาษณ์มาท่านก็เล่าให้ฟังว่า วัดเนี้ยเดิมทีเลยนะ ชื่อวัดจันทร์นะชื่อวัดจันทร์ แล้วก็ รกร้างมาเป็นเวลาหลายร้อยปี มามีอยู่ช่วงหนึ่ง มีโยม ชื่อคุณโยมโฉม ท่านเป็นคนพิการ ท่านก็ได้ มาถากถางที่เนี่ย ว่ารู้ว่าหลวงพ่อ อยู่องค์เดียวเป็นพระอยู่องค์เดียวตั้งอยู่องค์เดียวในท้องนาทุ่งนา ท่านก็ถากถางนะแล้วก็ได้พาลูกๆชวนลูกๆมาถากเพื่อที่จะมากราบไหว้หลวงพ่อแต่ท่านก็ได้ ฟังจาก ผู้สูงอายุ สมัยที่ท่าน ได้เข้ามาเริ่มบุกเบิกว่า วัดเนี้ย เคยเป็นวัดเจริญรุ่งเรืองมา ครั้งหนึ่ง แล้วก็มาลกล้างอีกทีสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ผู้คนล้มตายกันไปเยอะ สถานที่แห่งนี้ ก็เป็นสถานที่ องค์พระล่วงเจ้าเคยนำทหารมาล้มตายที่นี่ลองไปอ่านประวัติดู พระล่วงเจ้าเคยมาสรรบุรีชัยนาทเนี่ยมาอยู่ที่ไหนนะก็มาล้มตายที่เนี่ยอ่านประวัติของคุณโยมฉมเนี่ย ท่านก็ ได้มาเหมือนกับจะมาลองดีกับหลวงพ่อนะว่าหลวงพ่อมีความศักดิ์สิทธิ์จริงไหม นะมีความศักดิ์สิทธิ์จริงไหมเมื่อก่อนเนี้ยหลวงพ่ออยู่องค์เดียวก็แถวนี้เป็นท้องนาก็จะเป็นรอย สิงสาราสัตว์ เมื่อก่อนเนี้ยก็น้ำก็อยู่ในรอยเท้าอ่ะรอยเท้าอ่ะ แกก็อธิษฐานจุดธูปอธิษฐานที่รอยเท้าเนี่ยรอยเท้าสัตว์ที่เป็นน้ำขังอยู่เนี่ยว่าถ้าหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์จริงน้ำมนต์ที่เนี่ยตรงข้างหน้าหลวงพ่อเนี่ย ถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงขอให้ลูก หายให้เดินได้ โยมโฉมก็เอาน้ำนั่นน่ะไปอาบไปทาน อยู่มาไม่นาน ท่านก็เดินได้เหมือนเราปกติเลยไม่ต้องใช้ไม้เท้าไม่ต้องใช้อะไรช่วยเลย หลวงปู่ศุข ท่านได้เขียนไว้ในสมุดข่อยของท่านว่า ตั้งแต่ท่านบวชพระมาท่านไหว้พระสองวัด หนึ่งหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูล แล้วก็สองหลวงพ่อ เนี่ยวัดจันทร์เนี่ยหรือวัดวิหารห้องเดียวที่เขาเรียกกันปัจจุบันเนี่ยนี่ได้รับคำฟังคำจาก หลวงพ่อท่านเจ้าคุณทวนอดีตเจ้าคณะจังหวัดชัยนาทอดีตเจ้าวาดวัดปากคลองมะขามเฒ่าท่านเล่าให้ฟังท่านว่าท่านมหารู้ไหมประวัติความเป็นมาของวัดวิหารยังไงท่านก็เลยเล่าให้ฟังผมไปค้นเจอไปอ่านเจอในสมุดข่อย หลวงพ่อท่านเขียนไว้นะแล้วก็ ที่ ญาติโยมรู้กันมากที่สุดก็คือองค์หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม ท่านจะมาที่นี่งานสลากพัดท่านจะมานั่งอยู่ที่นี่จะมานั่งอธิษฐานจิต ก็แล้วก็แจกวัตถุมงคลคือ เป็นรูปกระดาษเป็นรูปภาพกระดาษขาวดำขององค์หลวงพ่อ เนี่ยหลวงพ่อใหญ่หรือหลวงพ่อยิ้มเนี่ย มาปี 2529 ที่มาเริ่มขอเป็นวัดมีพระภิกษุสงฆ์ ตั้งเป็นวัด มาตรฐานเลยแต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะมันเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ว่า ล้นเกล้ารัชกาลที่5ท่านเสด็จ ไปทั่ว
ค่ะ
นะเสด็จหัวเมืองท้ายเมืองเนี่ยไปทั่วท่านเยอะมากเสด็จเนี่ยแต่ว่า
ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็มีวัดจันทร์หรือว่าวัดวิหารห้องเดียวเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นที่ท่านเสด็จขึ้นมาท่านมาเรือแจว ขึ้นมาก็มากราบนะมากราบหลวงพ่อมากราบขอพรหลวงพ่อ แล้วก็ ท่านก็เสด็จกลับลงเรือแต่ตอนเสด็จกลับเนี่ย เรือเนี่ยหกแจวเนี่ยมันมีเครื่อง ติดด้วยขากลับก็จะไม่ให้ผู้ที่ติดตามเนี่ยต้องเหนื่อยก็จะติดเครื่องกลับนะแต่เครื่องไม่ติด
ค่ะ
พอเครื่องไม่ติด ท่านก็ขึ้นมาอีกมาขอหลวงพ่อว่า ถ้าบุญบารมีหลวงพ่อ นะจะให้ ท่านกลับโดยสวัสดิภาพก็ขอให้เครื่องที่เรือเนี่ยติดด้วยถ้าเครื่องเรือติดก็จะให้ข้าทาสบริวารเนี่ยแกะครุฑถวาย พอกลับไปที่เรือติด ก็ต้องแกะมาถวายคู่หนึ่ง
ตรงนี้ใช่ไหมคะพระคุณเจ้า
ที่ร.5ทรงนำครุฑมาถวายใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้เนี่ยที่ท่านให้ผู้ติดตามท่านทำครุฑสร้างถวาย
อันนี้ว่าเป็นคู่นี่อันนี้เหลือแค่ตัวเดียวใช่ไหมคะ
คู่ นี่ที่ติดอยู่นี่เอาออกไม่ได้เพราะมันมีน็อตตัวใหญ่
อื
อีกตัวหนึ่ง
ม
หลวงพ่อไปเก็บไว้ที่ห้อง เป็นไม้แต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ข้างในมาเห็นแล้วบอกว่า เดี๋ยวต่อไปถ้าไม่ย้ายกลับไปที่เก่าก็ไปไว้ที่อุโบสถ
หลวงพ่อโตหรือว่าที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อยิ้มองค์นี้นะครับจากคำบอกเล่าที่บอกว่าสร้างขึ้นในปี 1899 นะครับก็คงจะไม่พ้นที่จะสร้างโดยคุณหลวงพ่อง่วหรือพระบรมราชาธิราชที่ 1 เมื่อครั้งที่ขยายพระราชอาณาเขตขึ้นมาจนกระทั่งมาถึงเมืองสรรคบุรีนะครับแล้วก็ ในที่สุดเนี่ยพระมหาธรรมราชาลิไทยก็ มีส่งทูตไปเพื่อขอเมืองคืน นะครับก็คงขยายอาณาเขตมาถึงที่นี่แล้วก็สร้างหลวงพ่อโตหลวงพ่อยิ้มขึ้นมา หลังจากที่สถาปนาวัดมหาธาตุที่เมืองสรรบุรีหรือว่าแพรกศรีราชานั่นเองครับ
เมื่อได้ฟัง เรื่องราว
When I hear your legend,
อยากจะเจอเธอ
และในตอนนี้นะคะทางวัดก็กำลังดำเนินการก่อสร้างพระอุโบสถ ซึ่งเป็นพระอุโบสถที่อยู่กลางน้ำค่ะที่ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าเป็นบ่อน้ำตั้งแต่สมัยโบราณเลยล่ะค่ะหากใครสนใจก็ติดต่อกับทางวัดได้เลยนะคะโดยสามารถร่วมบุญในการบูชาองค์พระพุทธรูปให้ประดิษฐานอยู่ภายใน พระอุโบสถ
I wanna go, I wanna see, I wanna hear your whole story, to experience with my own two feet.
ด้าน หลังองค์พระประธาน อย่างที่เราเห็นกันตอนนี้ ค่ะหากใครสนใจก็ติดต่อกับทางวัดได้
So it can sink into my heart, nothing can tear it apart.
เลยค่ะ มาร่วมกันสร้างบุญแล้วก็สืบสาน พระพุทธศาสนา
So I can see it, feel it, smell it, touch it, be there like it's real and living.
กันนะคะ
เมื่อได้ฟัง เรื่องราว
When I hear your legend,
อยากจะเจอเธอสักครั้ง
oh, I really wanna see you.
อยากจะย้อนเวลา
Go back in time long, long ago. So long.
ให้เธอหวนคืนมา ได้ไหม ภาพที่ย้อนไปในอดีตของเธอ
Oh, that vision is fantastic.
ส่องสะท้อนถึงความยิ่งใหญ่
Tradition, culture, civilization, legend.
เป็นดังรากลึกที่ยังลง